เข้าสู่งานประกวดอุทัยธานีครั้งที่ 11 ที่ผ่านมานะครับ
อืม
ก็ติดรางวัล
โอ้
นะครับได้ที่ 7 จาก 41 ตัวครับเป็นรางวัลชมเชยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
โอ้
ที่พี่น้อง
โอ้มังกรเพชรเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับที่พี่น้องจะนำไปพัฒนาไม่ใช่แค่ใหญ่
โอ้ อ่า
เราได้ความสวยงาม
แล้วสามารถ
ได้กล้ามเนื้อและไปประกวดได้
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
เราเห็นนิลมังกรไปแล้วตอนนี้เรามาดูทายาทของนิลมังกรบ้างนะคะอย่างที่ คุณเอกบอกไว้ว่าอย่างไรบ้างนะคะคุณเอกตอนนี้อันนี้เป็นทายาทของนิลมังกรเลย
ครับ ตัวนี้ แนะนำนะครับก็คือน้องมังกรเพชรนะครับมังกรเพชรเป็นลูกของนิลมังกร
ค่ะ อู้ค่ะ อืม
กับแม่บัวเงินของเรานะครับซึ่งแม่บัวเงินเนี่ยเป็นน้องของกล้วยหนองบัวลำพู
อ๋อ
นะครับ สิ่งที่เห็น เลยนะครับก็คือแข้งขาที่นิลมังกรให้กับลูกมา
ค่ะ ค่ะ
วงเขานะครับมาชัดเจน
เขา อ่า ค่ะ
หัวกระบาลกว้างนะครับ
อืม
แล้วก็สิ่งที่พิเศษมากสำหรับมังกรเพชรก็คือ นิลมังกรให้กล้ามเนื้อกับลูกมาเต็มๆเลย
โอ้แต่เขานิ่งมากเลยนะคะตัวนี้
ครับ ครับมีคนเคยพูดว่าควายใหญ่อาจจะเข้าสนามประกวดไม่ได้แต่ตอนนี้มังกรเพชรของเราเนี่ย
ค่ะ
เข้าสู่งานประกวดอุทัยธานีครั้งที่ 11 ที่ผ่านมานะครับ
อืม
ก็ติดรางวัล
โอ้
นะครับได้ที่ 7 จาก 41 ตัวครับเป็นรางวัลชมเชยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
โอ้
ที่พี่น้อง
โอ้มังกรเพชรเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับที่พี่น้องจะนำไปพัฒนาไม่ใช่แค่ใหญ่
โอ้ อ่า
เราได้ความสวยงาม
แล้วสามารถ
ได้กล้ามเนื้อและไปประกวดได้
เข้าประกวดได้ด้วยอันนี้คือจุดพิเศษเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้เป็นไงบ้างหมอแจ็คดูแลยังไงคะตัวนี้
วันนี้ดูแลยังดีครับ
ตัวนี้ยังดีนี่มาไข่ในหินหรือเปล่าคะตัวนี้โอ
ครับผ้ม
และที่สำคัญนะครับลองดูได้ว่านิสัยใจคอของลูกนิลมังกรก็คือความเชื่องของเขา
ค่ะ เชื่องมากเลยอะค่ะนี่เต๋
ครับ น้องเต๋อขี่เล่นได้แล้ว
อขึ้นได้แล้วทีแรกกลัวว่าจะรับน้ำหนักเต๋อไม่ได้นะคะ เขานิ่งมากจริงๆเขากี่เดือนแล้วคะเนี่ย
เหงื่อออกเต็มเลยสูง
ตอนนี้มังกรเพชรอายุ15เข้า16เดือนแล้วครับ
ตัวนี้ อ๋อก็เท่ากับว่า
1 ขวบกับ
สามเดือน
4จะ 4 เดือนแล้วครับ
จะ4 เดือนโอ
ครับผม้
โหแต่เหมือนเขาได้มาทางพ่อค่อนข้างเยอะเลยนะคะเนี่ย
ครับนิลมังกรให้พันธุกรรมดีๆกับลูกมาค่อนข้างชัดเจนมากครับ
มีคนจองยังคะหรือว่าเราจะมาเป็นอีกหนึ่งตัวกับเป็นพ่อพันธุ์ของเรา
ตัวนี้เราจะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างมังกรเพชรเนี่ยเขาก็อย่างที่เห็นนะครับเขามีลักษณะทางพันธุกรรม
อืม ค่ะ อือฮึ
ที่พ่อเขาให้มาเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็เขาได้กล้ามเนื้อได้ความสวยงามครบถ้วน
โอ้แต่สวยจริงๆนะคะตัวนี้
ครับผม
โอ้แค่ขวบกว่าๆเองนี่ สูงประมาณ140กว่าแล้วมั้งคะเนี่ย
น่าจะได้แล้วครับ
โอ้โหดู
ได้แล้ว
ไม่รู้เหรอ
อัตลักษณ์ของเขาก็มาครบหมดทุกอย่าง
มาครบหมดทุกอย่างครับก็มาหมดนะครับอ่องคอตาแต้มแก้มจ้ำถุงเท้ามาหมดครับ
โอ้โห แก้มจ้ำ โอ้โห
แล้วก็ท้ายสวยนะครับตัวนี้
แต่สวยจริงๆค่ะตัวนี้
แล้วก็ลำตัวหนาลึก
ค่ะผมไม่น่าเชื่อนะคะเนี่ยว่านิลมังกรนี่ก็สามารถส่งลูกออกมาที่แบบทั้งเขาลำตัวแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถเข้าสู่สนามได้
ครับ ใช่ครับ
และตอนนี้ก็คือมังกรเพชรนี่ก็ถือว่าติดชมเชย
ใช่ครับในครั้งแรกนะฮะเราไม่มีเวลาเตรียมตัวเลยเราใช้เวลาเตรียมตัวแค่เดือนเดียวเลี้ยงเขามาแบบธรรมชาติ
ลอง ใช่ เออ อือฮึ
ไม่ได้เลี้ยงอะไรพิเศษมากมายสุดท้ายก็เรามีเวลาเตรียมตัวก่อน
ค่ะ อืม
วันประกวดประมาณหนึ่งเดือน
อืม ค่ะ
ก็สามารถที่จะ มีรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้าน
โอ้แล้วอย่างนี้เนี่ย โอ้เขาแค่ขยับแข้งขยับขาพี่เต๋อ <laughs> กลัวอะไรลูกมีคุณหมออยู่ทั้งคนแล้วอย่างนี้คุณหมอนี่เข้ามาดูแลทั้งฟาร์มอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณหมอได้จัดระเบียบในการยังไงบ้างคะในการที่จะดูแลควายเยอะๆอย่างเงี้ย
ก็คือการจัดการนะครับต้องดูแลทั้งหมด
ในหนึ่งวันเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากคือเราพยายามจะใช้แรงงานให้น้อยที่สุดแล้วก็ใช้เครื่องจักรในฟาร์มให้มากที่สุดเพราะว่าในวันนี้เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าแรงงานนั้นมีปัญหาในกระบวนในวงการปศุสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นการจัดการในวันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเราก็เลยเริ่มต้นด้วยจากการเช้ามาเนี่ยนะครับเราก็จะให้ฟาง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
กินก่อน
อืมอืมอืม
นะครับ แล้วในระหว่างวันเนี่ย ทีมงานของเราเนี่ยก็จะทำความสะอาดคอกเก็บขี้ให้อาหาร
อืม
นะครับในแต่ละคอกแล้วก็มีการทำอาหาร TMR ในวันนี้เนี่ย TMR เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับฟาร์มเรามาก
ค่ะ
TMR ก็คือการผสมอาหาร
อ๋อผสมเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะโอ้
ในหลาย ๆอย่าง ผสมเองครับเรามีเครื่องผสม TMR เพื่อให้ควายทุกตัวในฟาร์มของเราเนี่ยได้กินอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ
ค่ะ อืม
มากที่สุดตลอดแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
เราไม่ได้เลี้ยงให้เขาพิเศษอะไรมากแต่ว่าเราให้คุณค่าทางโภชนาการอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ในระหว่างหลังจากที่เราเตรียม
อืม
TMR เสร็จเตรียมให้อาหารเสร็จแล้วเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยทีมงานน้องๆทั้ง ของเราเนี่ยก็จะปล่อยควายออกไป ในคลองธรรมชาติเพื่อแทะเล็มหญ้าธรรมชาติกินตามธรรมชาติเพื่อให้เขาออกกำลังกายนอนน้ำเล่นน้ำกลับมา
อืม แสดงว่าทางฟาร์มนี่ก็เลี้ยงแบบผสมผสาน
เพื่อ ผสมผสานครับผสมผสานเราพยายามทำให้ทุกอย่างคืออิงธรรมชาติมากที่สุดแต่เราก็เน้นการจัดการเข้ามาช่วยเพราะในควายปริมาณมากๆแบบนี้เนี่ย
โอ้โห ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือเรานิยามตัวเองเป็นต้นน้ำควายไทยนะครับ
ค่ะ
ต้นน้ำควายไทยของเราเนี่ยมันแปลว่าเราจะต้อง มาเป็นต้นน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรได้โดยในราคาที่ไม่สูงแล้วก็จับต้องได้ดังนั้นเนี่ยวิธีการเลี้ยงเนี่ยสำคัญมากเพราะมันมีผลกระทบต่อต้นทุน
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
ในการเลี้ยงในการผลิตและในการแบ่งปันให้กับสู่พี่น้องเกษตรกร
อืม อื
ควายในฟาร์มเราจึงเน้นพันธุกรรม
ม
และก็วิธีการจัดการและก็การเลี้ยงนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งสำคัญที่สุดในวันนี้เนี่ยผมพยายามสร้างให้อาชีพนี้เนี่ยเป็นความมั่นคงของชีวิตและครอบครัว เกษตรกรทั้งหมดที่มาเข้าสู่อาชีพนี้เนี่ยสามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเราได้เพราะควายเนี่ยออกลูกให้เราทุกปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคือความมั่นคงของชีวิตและครอบครัวเราได้เลย
แล้วอย่างนี้ทางหน่วยงานทางกรมปศุสัตว์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องบ้างไหมคะคุณเอก
ก็ในฟาร์มของเราอะครับทั้งปศุสัตว์ทั้งปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดอะไรนะครับก็เข้ามาดูแลแล้วก็มีการพูดคุยกันพร้อมทั้งกับกรมปศุสัตว์เลยเนี่ยก็ให้เราได้รับรางวัลชนะเลิศในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์และก็ขยายพันธุ์
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือความหลากหลายในฟาร์มของเราเนี่ยมีเราแบ่งกลุ่มแม่พันธุ์ในรูปแบบต่างๆทั้งแม่พันธุ์พื้นฐาน
ค่ะ อืม
แม่พันธุ์ที่มาจากเหล่ากอที่
โอ้
มีชื่อเสียงทั้งหลายนะครับ
ค่ะ อืม
เราแบ่งกลุ่มในทุกๆขนาด
อืม
เราจึงเลี้ยงแม่พันธุ์ในปริมาณที่เยอะนะครับตอนนี้แม่พันธุ์ในฟาร์มเราเนี่ยแม่พันธุ์ของเรามีประมาณ80แม่
โอ
ควายทั้งฟาร์มเรามีประมาณ150-160ตัว
้ ควายแม่พันธุ์ของทางฟาร์มของเราเนี่ยของเราเองเนี่ย80กว่าแม่
ครับ
ส่วนอื่นๆอีกคือคนฝากมาเลี้ยงหรือว่ายังไงคะ
อย่างอันนี้คือแม่พันธุ์ของเราอย่างเดียวเลยครับแม่พันธุ์ฟาร์มเราคือ80แม่
80 อ๋อแล้วแต่ก็มีแบบว่ามีลูกมีอะไรอย่างนี้
ครับ ก็ในลูกก็เบิดเสร็จก็รวมกันแล้วประมาณ150กว่าตัว 155ตัวประมาณนั้นครับ
โอ้โหเยอะมากเลยถือว่าเยอะมากเป็นฟาร์มขนาดใหญ่เลยนะคะเนี่ย80กว่าแม่อย่างเงี้ยแล้วมีลูกอีกมาก็โหร้อยกว่าตัว
ครับ ครับ ก็ 100 กว่าตัวครับ
การจัดการอย่างนี้ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเลยไหมคะคุณเอก
ในทุกๆปีเนี่ยเราจะมีโปรแกรมดูแลสุขภาพ
อืม
เราเน้นไปที่การดูแลสุขภาพควายในฟาร์มของเราก็คือเรื่องของการทำวัคซีน
ค่ะ
ในทุกๆรอบนะครับอย่างเช่นปากเท้าเปื่อยเนี่ยเราทำ 3-4 ครั้งต่อปี
อ๋อ ค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับเรื่องวัคซีนคอบวมนะครับอันนี้เราจะทำ หลังจากที่แม่พันธุ์นั้นคลอดออกมานะครับเพื่อที่จะไม่มีผลกระทบกับลูกในท้องครับแล้วก็การถ่ายพยาธิในทุกๆระบบนะครับเราพยาธิในมี3ระบบเราทำหมดเลยนะครับพร้อมกับการให้ยาบำรุงอย่างต่อเนื่อง
อื ม อืม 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 อื
ดังนั้นเนี่ยก็เป็นการดูแลภาพรวมเรื่องสุขภาพควายเป็นหลัก
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อควายแข็งแรงแล้วเนี่ย เราก็จะไม่กลัวโรคภัยละนะครับ
อืม
เพราะเขาเป็นสัตว์ที่แข็งแรงมาก
เรามาชมแม่พันธุ์นะคะเราเห็นตัวแทนพ่อพันธุ์ไปแล้วมังกรเพชรทั้งนิลมังกรมังกรเพชรตอนนี้เรามาชมแม่พันธุ์แล้วที่ส่งลูกของนิลมังกรให้ชมหลายๆตัวเลยนะคะตอนนี้อันนี้คือเริ่มจากตัวนี้เลย
ครับ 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 ได้ครับ เริ่มจากตัวนี้เลยนะครับตัวนี้คือแม่ดวงใจนะครับเป็นเหล่าผู้ใหญ่ลิก
อืม อ๋อ
นะครับ
ลาดยาว
จากอำเภอลาดยาวนครสวรรค์นะครับก็เป็นแม่พันธุ์สายเก่า
ค่ะ อืม
สายเลือดเก่าแก่นะครับ
ค่ะ
ก็ตัวนี้เราได้ลูกตัวเมียกับพ่อนิลมังกรนะครับอนาคตเลยตัวนี้ก็คือเป็นอนาคต
โอ้ แม่พันธุ์หลัก
แม่พันธุ์หลักของเราเลยเพราะว่า
โอ้
เป็นการพัฒนาพันธุกรรมจาก
ค่ะ
สุดยอดพันธุกรรมทั้งสองฝั่งอย่างเช่นอย่างแม่ดวงใจเนี่ยก็เป็นสุดยอดพันธุกรรมจากทาง
อืม
ผู้ใหญ่นิกทางลาดยาวทางพี่ตู่นะครับ
ลาดยาวลาดยาวโอ้โหเท่ากับว่าเป็นควายเก่าแก่ของอำเภอลาดยาวอีกหนึ่งท่านเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็ได้สายเลือดของนิลมังกรเข้าไปผสมกับแม่ดวงใจ
อืม อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่เรารอคอยและเราก็ตั้งใจมากนะครับในการผสมระหว่างสายเก่าแล้วก็สายที่พัฒนาอย่างนิลมังกร
อืม
ขึ้นมานะครับเราก็ได้ลูกตัวเมียตัวนี้มา
โหแต่
ซึ่งตอนนี้เราที่ดูนะครับแข้งขายาวมาก
โห ยาวมากเลยกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ครับ ตัวนี้4 เดือนครับ
ตอนที่คุณแม่มาแม่ดวงใจตอนนั้นยังไม่โตขนาดนี้เลยแค่ปีกว่าๆเอง
ครับเป็นคุณแม่แล้ว
มีลูกแล้ว
<laughs> เป็นคุณแม่แล้ว
แบบว่าโอ้โหเหลือเชื่อมากๆเลยค่ะคือเมื่อก่อนคุณแม่มายังตัวไม่เยอะไม่ยาวไม่ใหญ่ตอนนี้มาโอ้โหแล้วเลี้ยงลูกส่งลูกออกมาดีมากเลยอย่างนี้เท่ากับว่าการมีพันธุกรรมที่ดีก็เท่ากับว่ามีชัยไปกว่าครึ่งเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับแล้วนี่คือลูกตัวแรก ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ครับพันธุกรรมเป็นสิ่งสำคัญครับแล้วก็เราต้องเข้าใจพันธุกรรมจริงๆ
ค่ะ
ในการที่จะ พัฒนาควายให้ได้มีคุณภาพนะครับอย่างที่เราเห็นกันนะครับนิลมังกรเนี่ยเราเลี้ยงเขาด้วยการเติบโตตามธรรมชาติ
อืม อืม
แล้วก็อาหารตามโภชนาการที่เหมาะสมเท่านั้น
ค่ะ
เราไม่ได้ไปแต่งเติมเสริมแต่งอะไรเขาดังนั้นเนี่ย
ธรรมชาติล้วน
มันคือพันธุกรรมที่ล้วนๆเลยแล้วมาผสมกันระหว่างสายเก่าแบบนี้นะครับ
ๆค่ะ โอ้โห
ก็ทำให้เราได้มีความฝันในอนาคตเลยว่าเราจะมีแม่พันธุ์ที่สูงใหญ่แล้วก็สวยงามตามที่เราจินตนาการ
เท่ากับว่าที่ เท่ากับว่าทางฟาร์มของคุณเอกนี่คือมีทั้งแม่พันธุ์ดีๆหลายๆตัวแล้วก็ทางพ่อพันธุ์ที่มีพันธุกรรมที่ดีควบคู่กันไปด้วยอย่างนี้ฟาร์มบ้านสวนนี้ก็ถือว่าจะเป็นอีกสุดยอดทั้งแม่พันธุ์ทั้งพ่อพันธุ์เหมือนกันเลยนะคะเนี่ยเพราะว่ามีแม่พันธุ์ที่เป็นของตัวเราเองก็คือตั้ง 80กว่าแม่แล้วอะไรเงี้ยและนี่คือถือว่าแม่พันธุ์ที่แบบส่งลูกออกมาที่แบบ
ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับ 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 นี่เป็น ใช่ครับนี่ก็จะเป็นตัวท็อปของเราเลยครับ
ใช่โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปนะคะนี่
ตัวถัดไปนะครับตัวนี้คือแม่ช้างนะครับ แม่ช้างเนี่ยประวัติก็คือเป็นลูกของแม่ช้างน้อย
อืม อ๋อค่ะ
กับพ่อขุมทองของ เป็นควายสายกำนันโป๊ตแม่ช้างเนี่ยเป็นน้องของชบาแก้วซึ่งเป็นแม่ของเจ้าไม้ จากนิลนีฟาร์มเขาใหญ่ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเครือญาติกันแต่ว่าเป็นลูกพ่อเดียวกับเจ้าไม้พ่อขุมทองเหมือนกันนะครับก็ทาง
ค่ะ อ่าฮะ
พี่กฤษณชัยเลี้ยงสำอางก็แบ่งให้เรามาในตอนที่แม่ช้างน้อยยังอยู่กับแกนะครับ
อ๋อ อืมอืม
ก็แบ่งกรุณาแบ่งให้เรามาก็เราก็ฝันถึงความสวยงามของแม่ช้างน้อยสายดาว
อืม
CP
ค่ะ
นะครับกับสายของ
อ่านิน
ลุงเพชรนิลมังกรนะครับตอนนี้เราได้ลูกชาย
นินมังกร อื
ของนิลมังกรมาเห็นการเติบโตที่ดีมีอนาคตดีตอนนี้อายุ11เดือนนะครับ
ม โหอันนู้นอายุแม่ดวงใจลูกของแม่ดวงใจนี่สี่เดือน
4เดือนครับ
โอ้โห
ครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอนาคตพ่อพันธุ์ที่ดีตัวหนึ่งทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เราก็อยากดูพัฒนาการและการเติบโตของเขาต่อไป
แล้วอย่างนี้คุณหมอมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
ตัวนี้จะปั้นครับ
คุณหมอก็จะดูแลเข้าสู่สนามประกวด
โอ
ให้พี่น้องมั่นใจว่าการพัฒนาควายของเราเนี่ยมันครบทุกด้าน
้ ค่ะ
ครับไม่ใช่แค่ใหญ่แต่มันได้ความสวยงามได้กล้ามเนื้อ
อืม อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของปศุสัตว์อย่างแท้จริงครับ
เท่ากับว่าคุณหมอนี่จะเป็นนักปั้น นักปั้น
<laughs> เป็นผู้ดูแลเป็นนักปั้น
นักปั้น
ปั้นด้วยดูแลทั้งหมด
รุ่นจูเนียร์
ครับ
<laughs> โอ้ดูแลทั้งหมดเลยใช่ไหมคุณหมอนี่เรามาชมแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกัน
ครับ ครับตัวนี้เป็นลูกของดาวซีพีกับแม่พันธุ์ใช่ครับเป็นแม่พันธุ์สายอุทัยตัวนี้เป็นหลานดาวซีพีครับตัวนี้เป็นลูกของดาวซีพีเลย
อ๋อลูกกระดาซีพี อ่า อ๋อแต่เหมือนคล้ายๆเราก็เดียวกัน
เราก็เดียวกันครับ
อ่า
ตัวนี้ก็เป็นการผสมระหว่างสายดาวซีพีกับ นิลมังกรเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อ่า
ก็จะเห็นนะครับผลงานของนิลมังกรนอกจาก
บั้นท้ายบั้นท้าย
เขาให้ มาก็ให้กล้ามเนื้อมาด้วยครับนอกจากได้เขาได้หน้ามา
ใช่บั้นท้ายดีมากเลยอะค่ะ ตัวนี้
ได้กระดูกแข้งขายังได้กล้ามเนื้อมาเต็มๆเลยครับ
อ่าฮะ ค่ะ โอ้โหตัวนี้ได้ข่าวว่ามีคนจับจองแล้วใช่ไหมเนี่ยคุณเอกโอ้โห
มีไปแล้วครับมีตั้งแต่เด็กๆครับเกิดมาได้เดือนเดียวเองก็ไปแล้ว
แสดงว่าตอนนี้นิลมังกรก็เริ่มคนให้ความสนใจกันพอสมควรเลยค่ะเนี่ย
ก็ตอนนี้พี่น้องทางอีสานก็เริ่มรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคนที่มาเที่ยวอุทัยบ่อยๆก็จะรู้จักอยู่แล้วแต่บางคนก็จะเริ่มรู้จักมากขึ้นจากการแนะนำ
ค่ะ อืม ค่ะ
จากผลงานของลูกนิลมังกรที่ถูกแบ่งไปแล้วไปอยู่ทางอีสานนะครับ
ค่ะ
ก็ทางพี่น้องทางนั้นก็จะทางภาคอีสานก็จะสนใจที่จะนำไปพัฒนาควายของตัวเองครับตอนนี้ลูกนิลมังกรก็ถูกส่งไปทางพี่น้องทางภาคอีสานหลายหลายตัวแล้ว
อืม อย่างนี้เท่ากับว่าเกษตรกรทั่วไปแล้วก็ทางฟาร์มอะไรเงี้ยต้องการที่จะได้ลูกของนิลมังกรทางฟาร์มบ้านสวนก็สามารถแบ่งปันให้ได้เลยใช่ไหมคะลูก
ครับ ได้ครับตอนนี้เราก็มีลูกนิลมังกรที่เกิดมาในแต่ละรุ่นนะครับก็แบ่งปันให้กับพี่น้องเกษตรกรตั้งแต่ราคาหลักหมื่นก็มีนะครับผมแบ่งตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักแสนหรือหลายแสนตั้งแต่แสน2
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
แสน3 แสน4 แสน5 แสนมีหมดจนตัวหนึ่งแค่8-9
ค่ะ
หมื่นก็มีก็จะได้สายเลือดของนิลมังกรเพื่อจะนำไปพัฒนาควายของตัวเองได้
อืม ค่ะ ลูกของนิลมังกรนี่ถือว่า ส่งมาค่อนข้างที่จะ perfect สมบูรณ์แบบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าเขาลำตัวแข้งขามาหมดทุกอย่างเลยโหแล้วก็อย่างพันธุกรรมที่ดีด้วยอะไรด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ซึ่งดูอย่างตัวนี้นี่นะคะนี่แค่ไม่กี่ปี
ตัวนี้อายุ15
อันนี้
เดือนครับ
1 ปีกับ
1 ปี 3 เดือน
ปีสามเดือนโหเท่ากับตัวแรกเลย
ใช่ครับ ครับตัวนี้ก็มาดีมากครับ
โอ้ โหเป็นไงลำตัวบั้นท้ายของเขา
ครับ
หน้าเขาตอนนี้เขาโชว์ลำตัวนะคะโชว์บั้นท้ายหน้าเขาไม่ยอมให้โชว์ไม่ยอมโชว์นะ
<laughs> หน้าไม่ยอมโชว์ อันนี้โชว์กล้ามเนื้อแล้วก็ความลึกลำตัว
เออ ใช่ ลำตัวหุ่นเหมือนเขาแม่เขาเลี้ยงลูกได้ดีมากเลยนะคะเนี่ยสมบูรณ์มากเลยหน้าเขาไหมคะอุทัยแท้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ครับ ครับผม
อ๋อเป็นควายเท่ากับว่าเป็นควายเหล่าเลยไหมคะคุณเอกหรือว่า
เป็นควายจากคอกผู้ใหญ่เอ็มอำเภอทับทัน
อ๋อเอ็มนะเอออืมอ่า
ครับตัวนี้ ใช่ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นแม่ควายสายอุทัยแล้วก็ผสมกับพ่อนิลมังกรนะครับ
แสดงว่าที่คุณเอกได้มานี่เป็นควายเหล่าเก่าๆทั้งลาดยาวทั้งอุทัยธานีเลยนะคะอย่าง
คือเรา ใช้สร้างความหลากหลายครับในการพัฒนาผมจะเก็บรวบรวมควายในทุกๆระดับแล้วก็ในเหล่ากอต่างๆเพื่อมาพัฒนาในควายในฟาร์มของเรา
อ่า อ่า ใช่
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ